กลุ่มเดียวในโลกที่เอาชนะมังกรลมได้สำเร็จ ทหารรับจ้างแองกัส แองกัส ผู้นำของมัน เขาเป็นพ่อของเรา ตอนที่ สามสิบสี่ น้องสาวของฉันทนไม่ไหวแล้ว รอใจเย็นๆ จุดประสงค์ในครั้งนี้คือดูวิธีการเอาชนะฟูลัว ฮารุ ฮารุ ออฟซิเดียน ฮันนี่
ฉันบอกพี่ชายของฉันถึงพ่อของเขา เมื่อเราพบกันโคส
รอรอ การเอาชนะฟูลัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด รอฮารุ แล้วการสาธิตการปราบปรามริมโดมูมูลเริ่มขึ้นแล้ว พื้นที่นี้ไม่เหมาะสำหรับการรบ ก่อนจัดระเบียบสนาม สุดยอด ฉันทำข้อตกลงในเวลาไม่นาน
ต่อไปก็คือต่อไป
และนี่คือเป็นสิ่งสำคัญอย่างมั่นคง รักษาความปลอดภัยสถานที่พักผ่อน
เป็นไอเดียที่คนญี่ปุ่นไม่มี
มันจะเป็นการต่อสู้ระยะยาวของริมโบมูล กำลังการต่อสู้เพื่อรักษาความปลอดภัย กลยุทธ์คือพักผ่อนให้เพียงพอและไม่หักโหม
ฉันเห็นด้วย
ฉันเห็นด้วย
ยังไงก็ยอมตามคำพูดของพ่อ
รู้สึกไม่สบายใจ ติดตามเฉพาะผู้ที่เข้าร่วมการต่อสู้ริมโบมูล ย้าย
ทำไม ปรับระดับของสนามเพียงแค่โจมตี คุณจะไม่ตั้งค่าหรือไม่
โอ้แต่ถึงอย่างไร มันแปลกนะฮารุ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้
วันโลกคุณหมายความว่าอย่างไร มันคืออะไร ฉันสงสัยว่าคุณจะไม่ต่อสู้โดยไม่สนใจกฎ เหมือนที่คุณทำกับแบรนด์ไนท์หรือไม่
หากทำเช่นนั้นเรื่องยุ่งยากจะเกิดขึ้นอีก ฉันมาถึงแล้ว ว้าว มีสิ่งนั้นด้วยเหรอ
มีสิ่งนั้นด้วยเหรอ
ฉันจดจ่อกับการเพิ่มเลเวลและฆ่ามอนเตอร์มากเกินไป วิเคราะห์
การสำรวจไม่เพียงพอ
แต่รูปปั้นนี่และคู่รัวมันเกี่ยวอะไรกันด้วย ผู้เข้าร่วมวางอาวุธ คุณแองกัสนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำแบบนี้
ปราบความชั่วร้ายส่งพลังเหล่าผู้กล้า แสดงพลังณที่นี้
เด็กนี่คือไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น
แม้ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์หินทดลองก็ตาม
มาเลยผู้เข้าร่วมต้องแสดงพลัง รอสักครู่ศึกปราบมังกรลมในครั้งนี้
การต่อสู้แบบจู่โจม
การต่อสู้แบบจู่โจม แวบบัตเทิลคืออะไรต่อศัตรูที่พลังท้าทายกับคนหลายคน รูปแบบการต่อสู้คือมีเพียงสองเท่านั้นในงานปาร์ตี้ เป็นวิธีการต่อสู้ไม่สามารถทำได้
ฉันรู้สึกว่ามังกรลมมีขนาดเล็กลงเล็กน้อย
มันต่างจากที่ฉันคิดไว้ มาเริ่มปราบปรามริมโบมูมูน ฉันสามารถต่อสู้กับริมบูมูนตัวต่อตัวได้
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ
ริมบูมูนขนาดเล็กนี้ดูเหนือจนจะมีความแข็งแกร่งประมาณสามร้อยแข็งแกร่งและน่ารังเกียจพอๆกับผู้ชายคนนั้น เมื่อฉันไปกดที่อนุสาวรีย์หิน ฉันรู้สึกว่ามังกรลมเปลี่ยนไปเป็นระดับของผู้เข้าร่วม
นอกจากนี้เป็นการต่อสู้แบบจู่โจม
กลับบ้าน
ค่ะ
ตื่นตกใจฉันไม่ต้องการมันคิดในระยะยาว
หลังจากนั้นตีฉันหนึ่งครั้ง
ฮารุ คนนั้นด้วยแองกัสเป็นนามแฝงลองคิดดูสิ
อะไร
แน่นอนฉันไม่ต้องการพบกับใครที่รู้จักชื่อจริงของฉัน เราคือครั้งนี้โดยบังเอิญพบปะเพียงแค่ใส่ออกไป ถ้าไม่ติดต่อมานี่ฉันจะไม่ได้พบคุณอีก
ฉันเห็นด้วย
อย่าประมาทถ้าคุณตายไปคนที่คุณรักจะต้องเสียใจถ้าไม่มีใครเหมือนฉันก็แตกต่าง ฮารุ อะ อะไร ฮารุกะและโทกะฟูยุกะ ผู้ชายคนนี้เริ่มต้นทุกอย่างเพราะพ่อของเขา ทีนี้ฉันจะทำอย่างไร ผู้เขา
แม้ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์หินทอด
ก่อนอะอะ battle คืออะไร ต่อสู้ ต่อศัตรู
ไม่ให้มาต่อให้แล้วนะ ชอบหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้คือ ตอนนี้เนี่ย อุปสรรคเยอะมากๆเลยล่ะ โอ้เยอะจริงๆอะนะ ทั้งฝนตกอะไรเอ่ย เยอะมากแล้วฝนมันตกครึ่งวันเลยไง พากไม่เสร็จก็ต้องมาพากวันต่อไปอีก เออ ใช้เวลาพากนานมากเลยนะเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องสิตอนนี้ ใช้เวลาพากนานเพราะว่าเรา ฝนมันตกและอุปสรรคมันเยอะเป็นพิเศษเลยล่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ล่ะนะ เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยล่ะก็คือ กดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป ไม่ก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับโกรี่ด้วยนะ งั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย